ศาลสั่งจำคุก ยิ่งยง สอง ปี ปรับ ห้าหมื่น โฆษณาถั่งเช่าเป็นเท็จ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ มีรายงานว่าที่ศาลแขวงนนทบุรี พนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องนายยิ่งยงยอดบัวงาม นักร้องนักแสดง ฐานร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์ คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ หรือหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร และร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์ คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม จำเลยได้โฆษณาคุณประโยชน์ สรรพคุณอาหารเสริม สารสกัดถั่งเช่า ผสม ยู ซี ทู ผ่านโทรทัศน์ว่าผู้สูงอายุที่มีปัญหากระดูกและเข่า ลุกขึ้นก็ปวด หลังจากทาน สาม เดือน เดี๋ยวนี้อาการปวดไม่มีเลย อยากจะบอกต่อให้ผู้สูงอายุที่มีปัญหาข้อเข่า ซึ่งเป็นการโฆษณามุ่งหมายว่าผลิตภัณฑ์อาหารดังกล่าว ทำหน้าที่เหมือนยา และได้ร่วมกับบริษัทนายเพอร์เฟกต์มีเดียจำกัดโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพสารสกัดถั่งเช่าดังกล่าว เพื่อประโยชน์ทางการค้า โดยไม่ผ่านการตรวจพิจารณา และไม่ได้รับอนุญาตจากอออยขอให้ลงโทษตามพรบอาหาร ซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพ ขณะที่ศาลมีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้อง ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดตามประมวลผลกฎอาญา มาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์อันเป็นเท็จ จำคุก สอง กระทง กระทงละ หนึ่ง ปี และปรับ สอง กระทง กระทงละ สองพัน บาท เป็นจำคุก สอง ปี และปรับ สี่หมื่น บาท ฐานร่วมกันโฆษณาคุณประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต ปรับ สอง กระทง กระทงละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยเมื่อรวมจำคุกทั้งสองปี และปรับ ห้าหมื่น บาท ซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุกจำเลย หนึ่ง ปี และปรับ สองหมื่นห้าพัน บาท โดยโทษจำคุกรอการลงโทษมีกำหนด หนึ่ง ปี
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ